นี่คือสภาพรถนะครับ เดี๋ยวจะนำไป โอ้ ลงแฮงอยู่นี่เนาะ โอ้ โช้คบิด ตัวที่หนักก็คือโช้ค สาวเพิ่นไปซื้อกระดาษมาเฮ็ดรายงานครับ กะบ่มีหยังเสียหลายดอก นอกจากโช้คครับ ลักษณะอาการ เอ้า รถบ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยังดอก รถกับหมาบ่เป็นหยังเนาะ โอ้ มาแล้ว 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 นี่คือสภาพรถนะครับ เดี๋ยวจะนำไปส่ง ไม่รู้ว่ารถใครกันแน่
ถ้าเป็นผู้หญิงนะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับทุกท่านนะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับ นี่ครับ ไปกับพี่นับนะครับ แล้วก็ลิงตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่ง หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย อ๋อ ยิ้มหน่อย ยิ้ม บ่เห็นแข้วเลย แข้วบ่มีนี่ นี่ ว้าย บ่มีแข้ว ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะไปส่งใครนะครับ แล้วเรากำลังเดินทางไปเส้นนี่ นี่ นี่ครับ จักมื้อแล้วรถคันนี้คือมาจอดอยู่นี่ คืนนึงบ่
สองคืนบ่
สองคืนแล้วบ่ เออ สมพ่อเขาจึงโทรหาเนาะ อ่ะ เดินทางไปนำกันนะครับนะ วันนี้ท้องฟ้าอากาศโปร่งใสนะครับ เออ ไปแล้วครับ แน่ ลุงปาน โอ้ โอ้ ลูกสาวหรือลูกชาย เป็นหมู่ อันลูกสาว อันเชนับกับลูกสาวคือเดียวเนาะ จักลูกสาวลูกชายเนาะ หมดคำสิเว้าแม่นบ่ เอาสำรวจเบิ่งเนาะ โอ้ ลงแฮงอยู่นี่เนาะ ตัวนี้ล้อหน้าเดชะช่วย ตั้งขาตั้งอันนั้นเนาะฮะ ตั้งคู่
ไปแล้วเนาะ โชค
เอานับคุมทางหลังเนาะ นี่หมุน หมุน ลุงปาน หมุน หมุนลองเบิ่งดูหา
มันชนบ่
โอ้ บิด บิด โช้คบิด
มันคือโช้ค มันคือมาพี่เนาะ
เออ โอ้ โช้คกับไปคนละข้างเลยครับป๋า
ตัวนี้
โช้คไปคนละข้างเลย โช้คตอนเด้ง
แฮงอยู่เลย ต่ำแฮงอยู่เลย
ลงอะไรอยู่หรอ
จาน ใครอยู่จานยังบ่เป็น
โช้คมันจังอบมา
โช้คมันเด้ง เออ โช้คหน้านี่เด้ง
ตำมาผัดลงแล้วผัดลุกขึ้นมาผัดมา
ตัวนี้
ยืนเบิ่งอยู่
เกียร์ เกียร์นี่
ยาก
คันอันนี้ออกมา ตัวนี้มันดัน
เขาโทรไปหา
ตัวนี้งัด งัดตัวนี้ออกมา
บ้านบึงน้อย
งัดตัวนี้ออกมาบ่ครับ แล้วก็มา นี่ นี่ นี่
งัดตัวนั้นเลยขุดน้ำ
ตัวนี้ แกนเกียร์นี่ กะขด ต้องออกมาดัด
ตีลง
คือตัวนี้มันค้ำไง
เออ มันค้ำ
มันค้ำมันเลยนั่น
มันค้ำขาเหยียบนี่ มันเลยเหยียบบ่ลง
เครื่องบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังดอก แต่ส่วนนอกนั่นแหละ
มันสิตำ ว่ามันสิตำอันกับอันนั้นหนทางนั่นแหละเดี๋ยวนี้
นี่ นี่
ถ้ามันตำมา มัน
ล้อหลังเด้ บ่มีปัญหาหยัง ขาสตมสตาร์ท เออ ตัวนี้แล้วนี่ บิด บิดเบิ่งดูหา เอายกขึ้นนู่น โอ้ โช้ค โช้ค โช้คบิด โช้คหน้าบิด เออ เอาลองยกอีกหนูฮะ ก็จะเบิ่งจานนี่ ถ้าบิดเบิ่งแล้วก็เอา บ่คือสิบ่เป็นหยังดอก จานดิสเบรกบ่เป็นหยังดอก ใครอยู่โตแพงๆ มันบ่นั่น โอ้ สบาย เครื่องติด มีก็คือ ให้เขาเคาะตัวนี้ดันตัวนี้มาแล้วก็ ตัวนี้แกนอันนี้ เบิ่งแกนนี้หน่อยนึงมันโยกไป ตัวที่หนักก็คือโช้ค
แล้วมันตำไปเลยวะ ตำมัน
โช้คมันนี่แหละจะสิได้เปลี่ยนใหม่
ตำมาผีบอกเพิ่นว่า
ขามาผี
หามันแหละ
เอ้า โอ้ ลูกยายสัน ลูกลุงปาน มาเบิ่งนะครับ ป้า วึ่งสีมานี่โซด ใครแล้วเนาะ รถก็มาบ่เป็นหยังเนาะ คนก็ย่ามันแม่นบ่ เจ้าไปหาหมอแล้วบ่ ใส่เบิ่ง ไข้เลยบ่ เอาติง ติงนุ่ง ติงนุ่ง เบิ่ง เบิ่ง หมอมาตรวจนี่ฮะ ติง ติงปลายตีนนะ ติงนอกแนก นอกแนก บ่แล้ว ติงเบิ่ง อะไรไหม
เอ้ย มันติง มันเจ็บ
มันตึงบ่ ใส่เบิ่ง ตึงบ่ โอ้ย ฮ้องคักลาบัดไปอะนะ เพิ่น ตัวนี้เด้
ใครนี่มันปกติ
โอ้ มันเป็นไง มันเป็นไงก็เล่าให้ฟังสิ บัดแล้วมันเป็นไง จึงรถจึงไปตำหมา มันมาได้ไง
ตอนที่
ตอนนี้เรากำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับ
ขับมา 40 นี่แล้วกะ
40
มา
เว้าความจริง
จริงๆ ว่าขับมา
เบิ่งลักษณะรถแล้วมันบ่แม่น
บ่ ยังบ่ฮอด 60 ซ้ำที่ว่าขับมา
ประมาณ 60 นี่ละรถนะ เบิ่งเบิ่งนะ
ประมาณนี้ล่ะ 60 70 80 นี่ล่ะ มันเองดูค่ะ
จักทุ่ม
3-4 ทุ่ม
3-4 ทุ่ม
เอาเสื้อไปให้น้าพอดี
หมานะ มันออกมาในใด มันเป็นในใดหมานะ
มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่บ่ สีหยัง
สีออกดำๆ เทาๆ
ดำๆ เทาๆ มันแล่นออกมาเลยบ่
มันแล่นมาทาง มันสิเป็นแนวใดลุงเดียว มันบ่ได้แล่นมาทางเฮือนเขาอะ มันแล่นมาทางแบบทางป่าสิ
ในสี่แยกเลยบ่ มันสี่แยก
มันแล่นมา
มาแล้วมันแล่นออกมารถเจ้าตำเลยแม่นบ่
มันแบบ เมื่อตำปุ๊บแล้วทีนี้ค่ะ แววลงแล้วกะ
เครื่องบดแขน
แต่แววหากรี๊ดแฮงอยู่นะ แล้วอ้ายคนที่อยู่เฮือนทรงไทยนะ ลาวก็แล่นออกมา
ในถนนดำเลยบ่ โอ้ เส้นไปบ้านเฮาเนาะ สี่แยกอะเนาะ เอาดุอยู่ได้นั่นเนาะ เออ กลางเว็นก็ยังเอา กะ หมานั่นเจ็บหลายบ่ หมานะบ่
หมาน่ะ อ้ายเขาออกมาเบิ่งค่ะ บ่เห็นฮอดหมา
บ่เห็นฮอดหมาบ่ เจ้ารู้ว่าเป็นหมาผีบ่
บ่ อ้ายเขาหาว่า
หรือตาลายหรือ
เฮาบ่ได้ฮู้ เฮาบ่ฮู้ว่าเป็นหมาหยัง
โอ้ หรือว่าตาลาย หรือว่าสติสัมปชัญญะมันน่ะ
เฮาบ่ฮู้หยังเลยตอนนั้นค่ะ
บ่
แค่แววบอกว่า แค่แววตำหมา แล้วก็อ้ายเขาก็บอกว่า หมานี่นี่มันบ่มีได้ มีแค่หมาเฮือนอ้าย อ้ายเขาล็อกไว้อยู่เฮือนค่ะ
เออ มันบ่แม่นหมา
เป็นหมาผีเด้อ
เป็นหมาผี โอ้ สมพอจะว่าหมาผี
เฮ้ย เพิ่นว่าหมาผี
แต่แม่
เอ้า เขาแบบว่าเพิ่น
อ๋อ เป็นหมา เขาว่าเป็นหมาเขา
แล้วอาการป่วยนี่สิดีทันนั่นไหลเรือไฟเต่างอยอยู่บ่
เขาก็
คำว่าทานก็บ่ไป
แม่น
แม่นบ่
เด็กน้อยเนาะ
เสียดายอยู่บ่ ไหลเรือไฟนี่
บ่เสียดาย
แม่นอยู่บ่ จะกัดเขี้ยวเว้าไหม
เด็กน้อยเขาว่าอะไรเขาว่าแม่นเบิดเด้เนาะ
เฮ้ย นะครับ รถนี่เป็นรถลุงปาน รถยายสั้นนะครับ ยายสั้น ลูกสาวเพิ่นไปซื้อกระดาษมาเฮ็ดรายงานครับ กะบ่มีหยังเสียหลายดอก นอกจากโช้คครับ ลักษณะอาการ เอ้า รถบ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยังดอก รถกับหมาบ่เป็นหยังเนาะ อย่าสั่นเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ มาเยี่ยม มาส่งรถลุงปานนะครับ นึกว่าคนอื่นคนไกล ที่แท้เป็นลูกสาวลุงปาน หรือวึงศรีมณีโชติของเรานี่เองนะครับ ก็บ่เจ็บบ่หยังก็บ่เป็นหยังแล้วล่ะ ให้มันได้บทเรียน
เดี๋ยวมันได้บทเรียนหั่นละ แต่มัน
กะจักว่า ครับ ครับ ขอบคุณมาก เอาไว้พูดก็ได้
ลาบดอก
เสียดายแล้วเนาะ อันไหลเรือไฟนี่เนาะ
โอ้ย เสียดายค่ะ ไปแห่ปราสาทผึ้งเลย
โอ้
ผมมีแฮงแล้วมันบ่ได้ไป
ไปชวนข้อยเด้อ ไปปราสาทผึ้งเด้อ ครับ รถกับหมาบ่เป็นหยังก็ดีแล้วเนาะ ก็ดีใจนำ ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้ออื่นนี่ รักษาแผลมันดีแล้วก็ซื้อจังเกิลน่ะมาใส่ ให้มันล็อก ย่านมันกล้ามเนื้อมันยังฉีกอยู่ มันนี่นะ
ไปเลยสอบละ มีสิทธิ์สอบ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ นี่ครับ ยิ้มแล้วครับ เบิ่ง เบิ่ง
เมื่อวานนี้ เบิดมื้อเบิดเวร
เออ หารถเนาะ
จะหารถหาคน หาคนน่ะมันหลายกว่า อย่ามันตาย
สบายแล้วเนาะ แม่ หิวข้าวเนาะ บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
ไปแล้ว เตรียมตัวไปเฮ็ดงานแล้ว ไปเนาะ
ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ หายไวๆ ซะ รถกะเดี๋ยวไปซ่อมได้ คนให้ระวังมานี่ อย่าไปกลางค่ำกลางคืน ผู้กระดิกหางดิกๆ อยู่ผู้ อ่ะ กระดิกมึงนู้น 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 ข้างพุ้นไหม ข้างพุ้นไหม เออ แสดงว่าเอ็นบ่ขาด